แม่สามีแค่เอาไก่มาให้หลานครบเดือน แต่กลับถูกลูกสะใภ้ดูถูกว่าไร้ค่า ใครจะรู้ ไก่ตัวนั้นซ่อนความลับบางอย่างไว้ในจดหมายที่ทำให้ทุกคนต้องน้ำตาไหล แม่สามีชื่อยายสมเป็นหญิงชราวัยเจ็ดสิบกว่า ร่างเล็กผิวกร้านแดดแต่แววตายังอบอุ่นเสมอ ทุกเช้าเธอจะตื่นก่อนใคร อุ้มตะกร้าใบเก่าเดินไปหลังบ้าน หยิบไก่ที่เลี้ยงไว้มาคัดตัวสวยที่สุด วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนที่ลูกสะใภ้คลอดหลานชาย ยายสมตั้งใจจะเอาไก่บ้านไปให้ลูกสะใภ้ ตั้งใจทำต้มไก่ใส่ขมิ้นสูตรโบราณ เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้แม่ลูกแข็งแรง เสียงรถสองแถวดังมาจากหน้าหมู่บ้าน ยายสมก้าวขึ้นอย่างระมัดระวัง มือหนึ่งจับตะกร้าอีกมือจับราวเหล็กไว้แน่น แดดยามสายส่องลงบนเส้นผมสีขาว เหงื่อซึมบนหน้าผากแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความดีใจ เมื่อถึงบ้านลูกชาย เธอยกตะกร้าเข้ามาวางบนโต๊ะในครัว กลิ่นต้มไก่ลอยอบอวลไปทั่วบ้าน ลูกสะใภ้นั่งอยู่บนโซฟา ในมือถือโทรศัพท์หน้าตาเฉยชา เมื่อเห็นยายสมเธอแค่เงยหน้าขึ้นนิดหนึ่ง แม่เอาไก่มาให้ทำต้มไว้ให้กินนะลูก เสียงยายสมอนโยน แต่ลูกสะใภ้กลับถอนหายใจ ไม่ต้องหรอกแม่ไก่แบบนี้มันไม่สะอาดฉันจะสั่งจากร้านดีกว่า คำพูดนั้นเหมือนมีดคม เฉือนใจหญิงชราอย่างช้าๆ เธอพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มกลับสั่นไหว หลานชายร้องไห้อยู่ในห้อง ยายสมเดินเข้าไปอุ้มเบาๆ สัมผัสกลิ่นแป้งเด็กหอมละมุนในอากาศ หัวใจของเธออบอุ่นขึ้นอีกครั้ง แต่ลูกสะใภ้กลับเดินเข้ามา แม่ไม่ต้องอุ้มหรอกเดี๋ยวหลานติดมือ เธอพูดเสียงเรียบแล้วแย่งเด็กกลับไป ยายสมนิ่งไปชั่วครู่ สายตาเธอหม่นลง มือที่ยังเปื้อนน้ำแกงเริ่มสั่น เธอค่อยๆเดินออกไปหน้าบ้าน หยิบผ้าขาวที่ห่อของเล็กๆไว้ เป็นจดหมายหนึ่งฉบับที่เขียนไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ก่อนจะก้าวพ้นประตู เธอวางซองจดหมายไว้บนโต๊ะไม้ ใกล้กับตะกร้าไก่ที่ยังอุ่น ลูกสะใภ้เดินผ่านมาเห็น แม่ทิ้งอะไรไว้อีกเนี่ย เธอพูดเบาๆแล้วหยิบซองขึ้นมา ลายมือบนกระดาษสั่นๆ แต่เต็มไปด้วยความรัก ถึงลูกสะใภ้ที่แม่รัก แม่รู้ว่าของที่แม่ทำอาจดูไร้ค่าในสายตาเธอ แต่ไก่ตัวนี้แม่เลี้ยงไว้ด้วยใจ มันกินข้าวที่แม่หุงเองกินน้ำที่แม่อาบให้ทุกวัน แม่อยากให้ลูกกิน เพราะแม่อยากให้เธอแข็งแรงเลี้ยงหลานให้เติบโตดี แม่ไม่มีเงินทอง มีแต่หัวใจของคนแก่คนหนึ่งที่อยากช่วยเท่าที่ทำได้ น้ำตาของลูกสะใภ้เริ่มไหล มือที่ถือจดหมายสั่นเบาๆ เธอมองไปที่ตะกร้าไก่ กลิ่นแกงที่อบอวลอยู่ในอากาศ กลับทำให้คอของเธอจุกแน่นจนกลืนไม่ลง เธอวิ่งออกไปหน้าบ้าน แต่กลับไม่เห็นยายสมแล้ว มีเพียงรอยเท้าเล็กๆที่จางหายไปตามทางดินแดง พร้อมเสียงลมเบาๆพัดผ่านเหมือนคำลาเงียบๆของแม่สามี ลูกสะใภ้ยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน มือกำจดหมายไว้แน่น หัวใจเธอสั่นเหมือนกำลังถูกบีบจากข้างใน ภาพยายสมที่เดินหลังค่อมในเช้าวันนั้น ผุดขึ้นมาในหัวไม่หยุด เสียงพูดอ่อนโยนเสียงหัวเราะแผ่วเบา และมือที่เคยยื่นข้าวต้มให้ทุกเช้า เธอเริ่มร้องไห้หนัก น้ำตาหยดลงบนพื้นปูนเย็นเฉียบ ความรู้สึกผิดแผ่ซ่านทั่วร่าง จนเธอแทบยืนไม่ไหว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์สามี แต่ปลายสายไม่มีใครรับ เสียงสัญญาณดังซ้ำแล้วซ้ำอีก หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรง แม่ไปไหน เธอพึมพำกับตัวเอง เธอเดินไปหลังบ้าน มองเห็นตะกร้าอีกใบที่ยายสมวางไว้ ข้างในมีผักสดหอมแดงและพริกแห้ง ทั้งหมดถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย มีป้ายเล็กๆเขียนด้วยลายมือว่า ไว้ทำแกงให้หลานนะลูกแม่เตรียมไว้หมดแล้ว เธอทรุดลงนั่งตรงนั้น มือจับตะกร้าไว้แน่น กลิ่นดินกลิ่นพริกกลิ่นหอมแดง ลอยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นน้ำตาของเธอ เธอรู้ตัวทันทีว่าตัวเองทำผิดมากแค่ไหน คำว่าไร้ค่าที่เคยพูดออกไป ตอนนี้เหมือนย้อนกลับมาตบหน้าเธอเอง ในตอนเย็น สามีกลับมาพร้อมใบหน้ากังวล แม่กลับบ้านยังเขาถามทันที ลูกสะใภ้ส่ายหน้า แม่ไปตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นกลับเลย สามีรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ตามทางที่ยายสมเคยใช้กลับบ้าน ฝุ่นแดงฟุ้งไปทั่วถนนดิน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มจางๆ เขาขับผ่านทุ่งนา ที่เคยเห็นแม่ก้มปลูกผักทุกเช้า แต่วันนี้กลับว่างเปล่า จนกระทั่งเห็นเงาร่างเล็กๆเดินอยู่ไกลๆ ถือไม้เท้าในมือ เขารีบจอดรถแล้ววิ่งเข้าไปหา แม่ เสียงเรียกดังลั่นไปทั่วทุ่ง ยายสมหันกลับมา รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า แต่แววตากลับหม่นลงเล็กน้อย แม่แม่จะไปไหน แม่กลับบ้านลูกแม่ไม่อยากเป็นภาระ ลูกชายส่ายหน้า แม่ไม่ใช่ภาระแม่คือบ้านของผมต่างหาก ยายสมเงียบ มองหน้าลูกชายอยู่นาน ก่อนจะยื่นถุงผ้าเก่าๆให้ ในนี้มีเสื้อผ้าของหลานแม่เย็บเอง อย่าทิ้งมันนะลูกแม่ทำด้วยใจ ลูกชายรับไว้ด้วยมือสั่น หัวใจของเขารู้สึกเหมือนถูกบีบแรงๆ เมื่อพากลับถึงบ้าน ลูกสะใภ้ยืนรออยู่ที่หน้าประตู ใบหน้าซีดและดวงตาเต็มไปด้วยรอยแดงจากการร้องไห้ เธอรีบก้มลงกราบยายสม แม่ หนูขอโทษหนูพูดไม่คิดหนูทำให้แม่เสียใจ ยายสมแตะไหล่เธอเบาๆ แม่ไม่โกรธลูกหรอก แม่รู้ว่าลูกเหนื่อยแม่เข้าใจ น้ำเสียงของยายสมอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่มีความสั่นอยู่ในถ้อยคำ เหมือนหัวใจที่พยายามกลั้นไม่ให้แตกสลาย ลูกสะใภ้พยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล แต่ก็ทำไม่ได้ เธอร้องไห้ออกมาทั้งหมดที่เก็บไว้ ยายสมหันไปมองหลาน เด็กน้อยยิ้มให้ด้วยดวงตาใสซื่อ ยายยื่นมือไปแตะเบาๆที่แก้มเล็กๆนั้น โตขึ้นอย่าพูดทำร้ายใจใครเหมือนแม่ของหนูนะลูก เสียงเธอสั่นแต่ยังคงอบอุ่น คืนนั้นบ้านทั้งหลังเงียบสงัด ลูกสะใภ้นั่งอยู่ในครัว มองดูหม้อต้มไก่ที่ยังตั้งอยู่บนเตา น้ำแกงสีเหลืองทองยังเดือดเบาๆ กลิ่นขมิ้นลอยอบอวลไปทั่ว เธอตักน้ำแกงขึ้นมาชิม รสเค็มนิดๆเผ็ดน้อยๆและหอมอย่างบอกไม่ถูก น้ำตาเธอไหลอีกครั้ง นี่สินะ รสของความรัก เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ หลังจากวันนั้น ลูกสะใภ้เริ่มเปลี่ยนไป เธอตื่นแต่เช้า ช่วยยายสมให้อาหารไก่ ช่วยเก็บไข่ใส่ตะกร้า ยายสมยิ้ม แม้มือจะสั่นแต่ใจกลับอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกเย็นพวกเขานั่งกินข้าวพร้อมหน้า เสียงหัวเราะดังขึ้นแทนเสียงเงียบงันในอดีต บ้านหลังเล็กๆเริ่มมีชีวิตอีกครั้ง เวลาผ่านไปหลายเดือน หลานชายเริ่มเดินได้ เขาวิ่งไปหายายสมทุกครั้งที่เห็นหน้า ยายอุ้มหลานขึ้นสูง เสียงหัวเราะใสๆของเด็กดังสะท้อนทั่วบ้าน ลูกสะใภ้มองภาพนั้น หัวใจเธอเต็มไปด้วยความรักและสำนึก เธอรู้แล้วว่าความอบอุ่นจริงๆไม่ได้มาจากเงินทอง แต่มาจากความจริงใจและหัวใจของคนแก่ที่รักโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ในวันเกิดของยายสม ลูกสะใภ้ทำอาหารทุกอย่างที่ยายเคยชอบ ต้มไก่ใส่ขมิ้นแกงเผ็ดไก่บ้านและข้าวเหนียวหอม ยายสมนั่งมองโต๊ะอาหารด้วยแววตาเปี่ยมสุข ของพวกนี้ เหมือนแม่ฝันไปเลยลูก ลูกสะใภ้ยิ้ม หนูตั้งใจทำเองทั้งหมดเลยค่ะ อยากให้แม่รู้ว่าของที่แม่ให้หนูจำได้ทุกอย่าง ยายสมยิ้มทั้งน้ำตา มือเหี่ยวย่นลูบหัวลูกสะใภ้เบาๆ ขอบใจนะลูกแม่ดีใจที่ลูกเข้าใจหัวใจของคนแก่ หลังจากกินข้าวเสร็จ ยายสมเดินไปหลังบ้าน นั่งมองทุ่งนาเงียบๆ ลมเย็นพัดผ่านเสียงนกกระจิบร้องอยู่ไกลๆ ลูกสะใภ้นั่งลงข้างๆ ไม่มีคำพูดใด มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ยายสมหันมามอง รู้ไหมลูกแม่ไม่ได้อยากได้ของหรูๆจากลูกเลย แม่แค่อยากได้รอยยิ้มอยากได้คำพูดดีๆจากใจ ก็เพียงพอแล้ว ลูกสะใภ้พยักหน้า หนูรู้แล้วค่ะแม่หนูจะไม่พูดทำร้ายใครอีก ดวงอาทิตย์ตกช้าๆ แสงสีทองสะท้อนบนใบหน้าเหี่ยวย่นของยายสม รอยยิ้มของเธอสวยที่สุดในโลก ค่ำคืนนั้น ทั้งบ้านได้ยินเสียงยายสมหัวเราะ หัวเราะดังจนหลานสะดุ้งหัวเราะตาม ลูกสะใภ้มองภาพตรงหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความสุขที่เรียบง่าย เธอรู้ว่าไม่มีของขวัญใดในโลกจะมีค่ามากไปกว่าการมีแม่อยู่ใกล้ๆ หลายเดือนต่อมา ยายสมเริ่มป่วย ร่างกายอ่อนแรงลงทุกวัน แต่เธอยังยิ้มให้ลูกหลานเสมอ ในคืนหนึ่ง ลูกสะใภ้นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง ยายสมจับมือเธอไว้แน่น อย่าลืมดูแลหลานนะลูก อย่าลืมยิ้มให้เขาทุกวัน เด็กจะจำได้ว่าบ้านที่มีรอยยิ้มคือบ้านที่อบอุ่นที่สุด น้ำตาเธอไหลไม่หยุด แม่อย่าพูดแบบนั้นสิแม่ต้องหายแม่ต้องอยู่กับเราอีกนาน ยายสมยิ้ม แม่อยู่ในใจลูกเสมออยู่แล้ว รุ่งเช้า แสงอาทิตย์ลอดผ่านผ้าม่านสีซีด เสียงนกร้องเบาๆ ลูกสะใภ้ตื่นขึ้นมา เห็นหม้อต้มไก่บนเตา ยายสมเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ข้างๆมีจดหมายอีกฉบับหนึ่ง แม่รู้ว่าลูกจะร้องไห้เมื่ออ่านจดหมายนี้ แต่ไม่ต้องเสียใจนะลูก แม่มีความสุขแล้วที่ได้เห็นครอบครัวเรายิ้มอีกครั้ง อย่าลืมต้มไก่ใส่ขมิ้นให้หลานนะลูก อย่าลืมเล่าให้เขาฟังว่ายายรักเขามากแค่ไหน มือของลูกสะใภ้สั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอกอดจดหมายไว้แน่น กลิ่นขมิ้นที่ลอยจากหม้อแกง เหมือนกลิ่นของความรักที่ยังไม่เคยจางหาย เธอเดินออกไปหน้าบ้าน แสงเช้ายังอบอุ่นเหมือนเดิม แต่หัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากหญิงที่เคยพูดจาทำร้ายคนอื่น วันนี้เธอเข้าใจแล้วว่าคำพูดเพียงคำเดียวสามารถทำร้ายหรือเยียวยาได้ทั้งชีวิต เธอหันกลับไปมองในบ้าน เห็นหลานนั่งยิ้มอยู่ตรงโต๊ะ ภาพนั้นเหมือนยายสมยังอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้พวกเขาอย่างอ่อนโยน เสียงหัวเราะของหลานดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงยายสมหัวเราะกลับมาจากลมอ่อนๆที่พัดผ่าน และในทุกครั้งที่ลูกสะใภ้ต้มไก่ เธอจะพูดกับหลานเสมอว่า นี่คือรสของความรักจากยายของหนูนะลูก กลิ่นขมิ้นหอมลอยไปทั่วบ้าน เหมือนคำสอนของยายสมที่ยังคงอยู่ แม้ร่างจะหายไป แต่ความรักของแม่คนหนึ่ง ไม่เคยหายไปจากบ้านหลังนี้เลย หลังจากวันนั้น บ้านหลังเล็กในหมู่บ้านเงียบสงบ แต่บรรยากาศกลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ลูกสะใภ้เริ่มตื่นเช้ากว่าเดิม เธอหุงข้าวด้วยเตาถ่าน เหมือนที่ยายสมเคยทำทุกวัน กลิ่นควันลอยฟุ้งไปทั่วครัว ผสมกับกลิ่นข้าวหอมที่เริ่มเดือด เธอมองควันนั้นแล้วเหมือนเห็นภาพยายสม นั่งอยู่ตรงม้านั่งไม้ รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นในความทรงจำ เธอหยิบหม้อต้มไก่ขึ้นมาตั้ง มือค่อยๆหั่นขมิ้น เสียงมีดกระทบเขียงเบาๆ หัวใจของเธอเต้นช้าและนิ่งสงบ หลานชายวิ่งเข้ามาในครัว แม่ทำอะไรหรือ แม่ทำต้มไก่ใส่ขมิ้นเหมือนที่ยายชอบ เด็กน้อยยิ้ม ยายบอกว่ามันหอมที่สุดในโลก คำพูดนั้นทำให้เธอหัวเราะทั้งน้ำตา เธอรู้สึกว่าความทรงจำของยายสม ยังอยู่ในหัวใจของทุกคนในบ้าน ตอนเย็น สามีกลับมาจากทุ่งนา เหงื่อเต็มใบหน้า แต่เมื่อเดินเข้าบ้าน กลิ่นแกงไก่หอมจนเขาต้องยิ้ม กลิ่นเหมือนแม่ทำเลย เขาพูดพร้อมนั่งลงข้างโต๊ะ ลูกสะใภ้ยื่นชามให้ หนูพยายามทำให้เหมือนที่สุด เขาตักคำแรกเข้าปาก นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเงยหน้ามายิ้ม เหมือนจริงๆ เหมือนแม่อยู่ตรงนี้ น้ำเสียงเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก คืนนั้นทั้งบ้านกินข้าวพร้อมกัน เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง เด็กน้อยหัวเราะเสียงใส พ่อกับแม่ยิ้มให้กัน และในเงาไฟจากตะเกียง เหมือนเห็นเงาของยายสม นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะอย่างสงบ หลังอาหาร ลูกสะใภ้เดินไปที่ลิ้นชักไม้ หยิบจดหมายของยายสมออกมา เธอเปิดอ่านอีกครั้ง ทุกคำยังคงเหมือนมีชีวิต อย่าลืมยิ้มให้กันนะลูก อย่าปล่อยให้บ้านเงียบ เพราะความเงียบจะทำให้หัวใจหนาว เธออ่านซ้ำไปซ้ำมา น้ำตาเริ่มซึม แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความอบอุ่น ในวันต่อมา เธอตัดสินใจเขียนจดหมายตอบยายสม แม้รู้ว่าไม่มีใครจะได้อ่าน แต่เธออยากพูดจากใจ แม่ค่ะ หนูเข้าใจแล้วว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่แค่ไหน หนูเคยโง่เคยพูดโดยไม่คิด แต่ทุกคำของแม่ทำให้หนูเปลี่ยน หนูจะเลี้ยงลูกให้เป็นคนอ่อนโยน เหมือนที่แม่เลี้ยงเรา เธอพับจดหมายใส่ซอง วางไว้ข้างหม้อต้มไก่ และจุดเทียนเล่มเล็กไว้ข้างๆ แสงเทียนสั่นไหวเบาๆ เหมือนคำตอบจากฟ้า คืนต่อมา ฝนตกเบาๆ เสียงน้ำหยดลงบนหลังคาเก่า เธอตื่นขึ้นมากลางดึก เดินออกมาหน้าบ้าน กลิ่นดินหลังฝนหอมชื้น เสียงจักจั่นดังระงมทั่วท้องทุ่ง เธอมองท้องฟ้าที่มืดสนิท แล้วพึมพำเบาๆ แม่ หนูคิดถึงนะ เหมือนมีลมอ่อนๆพัดผ่าน ใบไม้ไหวเบาๆ เสียงระฆังลมดังกรุ้งกริ้ง เหมือนเสียงตอบกลับของยายสม เช้าวันรุ่งขึ้น เธอตื่นมาเห็นดอกพุดขาวดอกหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะไม้ตรงหน้าต่าง เธอมองไปรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่ เพียงแค่รอยยิ้มค่อยๆปรากฏบนใบหน้า แม่ แม่มาหาหนูใช่ไหม ตั้งแต่นั้นมา เธอมักเก็บดอกพุดไว้ในแจกัน ทุกครั้งที่มีกลิ่นขมิ้นลอยในครัว เธอจะรู้สึกเหมือนยายสมอยู่ข้างๆ วันเวลาผ่านไป หลานชายเริ่มเข้าโรงเรียน ในวันเปิดเทอมวันแรก เขาถือกล่องข้าวเล็กๆไปด้วย ข้างในมีต้มไก่ใส่ขมิ้น คุณครูถาม ใครทำให้หนูจ๊ะ เด็กตอบเสียงดัง แม่ทำครับแต่เป็นสูตรของยายสมยายที่อยู่บนฟ้า ทุกคนหัวเราะเบาๆ แต่แม่ของเขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะเธอรู้ว่า ความรักของยายสมยังส่งต่ออยู่ในรุ่นหลาน เย็นวันนั้น เธอนั่งมองพระอาทิตย์ตก สีส้มทองสะท้อนบนท้องนา เธอรู้สึกถึงความสงบอย่างลึกซึ้ง เธอหันไปมองต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน ต้นที่ยายสมเคยปลูกไว้ ใบไม้ไหวเบาๆ เหมือนกำลังทักทาย เธอยกมือไหว้ แม่หนูจะทำให้บ้านหลังนี้มีรอยยิ้มเสมอ เหมือนที่แม่สอน เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี หลานชายโตเป็นวัยรุ่น เขายังจำทุกเรื่องราวของยายสมได้ และทุกครั้งที่บ้านมีงาน เขาจะบอกให้แม่ทำต้มไก่ใส่ขมิ้นเสมอ เพราะมันคือรสของความรักจากยาย เขาพูดด้วยรอยยิ้ม ลูกสะใภ้ในวันนั้น กลายเป็นแม่ที่ใจดีที่สุดในหมู่บ้าน เธอมักสอนลูกหลานว่า อย่าดูถูกสิ่งเล็กน้อยที่มาจากใจ ในทุกเทศกาล เธอจะทำอาหารแจกเพื่อนบ้าน พร้อมบอกเสมอว่า นี่คือสูตรของแม่สามีฉัน คนที่สอนให้ฉันรู้ว่าความรักแท้ ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ทุกครั้งที่เธอพูดจบ หัวใจของเธอจะสั่นไหว แต่เต็มไปด้วยความภูมิใจ คืนหนึ่ง เมื่อเธอนั่งอยู่คนเดียวในครัว เสียงหม้อแกงเดือดเบาๆ เธอได้ยินเสียงบางอย่างในใจ เสียงที่คุ้นเคยอ่อนโยนและอบอุ่น ลูกทำได้ดีมากแล้วแม่ภูมิใจในตัวลูก น้ำตาเธอไหลทันที เธอยิ้มทั้งน้ำตา แม่คะหนูคิดถึงแม่ทุกวันเลย เธอหันไปมองหม้อต้มไก่ กลิ่นขมิ้นหอมฟุ้งอบอวลไปทั่ว เหมือนอ้อมกอดของยายสมที่กลับมาอีกครั้ง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เธอไม่เคยปล่อยให้วันใดผ่านไป โดยไม่ได้ยิ้มให้คนในบ้าน เพราะเธอจำได้ดี ว่าคำพูดเพียงคำเดียวของแม่สามี เปลี่ยนชีวิตเธอทั้งชีวิต ทุกครั้งที่มีใครถามทำไมถึงชอบทำต้มไก่ใส่ขมิ้นนักละเธอจะตอบด้วยรอยยิ้มและแววตาอบอุ่น เพราะทุกชามที่ฉันต้ม คือความทรงจำของแม่ และรสของความรักที่ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจฉันเลย แสงอาทิตย์สุดท้ายของวัน สะท้อนบนหม้อแกงที่ตั้งอยู่บนเตา ไอร้อนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนคำอธิษฐานที่ส่งไปถึงยายสม และในเสียงลมอ่อนๆ เหมือนมีเสียงกระซิบกลับมาเบาๆ แม่ก็รักลูกเหมือนกันลูกเอ๋ย คืนนั้น ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ ลมเย็นพัดแผ่วผ่านหน้าต่างครัว กลิ่นขมิ้นยังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ ลูกสะใภ้นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า มองหม้อต้มไก่ที่ยังอุ่น เสียงเดียดเบาๆคล้ายเสียงหัวใจที่เต้นสม่ำเสมอ เธอหลับตาเบาๆและยิ้ม ในความเงียบ เธอรู้สึกเหมือนยายสมอยู่ใกล้ๆ เหมือนกำลังนั่งมองจากมุมหนึ่งของห้อง รอยยิ้มของยายยังชัดเจนในใจเธอ เช้าวันถัดมา เสียงไก่ขันปลุกให้ทั้งบ้านตื่น เธอลุกขึ้นหยิบตะกร้า เดินไปเก็บไข่หลังบ้านเหมือนที่ยายสมเคยทำ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านต้นมะม่วง ใบไม้เขียวสดไหวเบาๆตามแรงลม เธอก้มลงมองไข่ในมือ แล้วพึมพำว่าแม่คงดีใจแน่ถ้าเห็นแบบนี้ หลานชายวิ่งออกมาจากบ้าน หัวเราะเสียงดัง แม่ ไก่ออกไข่อีกแล้ว ดีจังเลยลูกเราจะเอามาทำขนมให้ยายสมนะ ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน รอยยิ้มของเด็กสะท้อนอยู่ในตาของเธอ เป็นภาพที่อบอุ่นจนหัวใจสั่น เมื่อถึงวันพระ เธอเตรียมอาหารใส่บาตร มีข้าวเหนียวไก่ต้มใส่ขมิ้นและกล้วยน้ำว้า เธอยกถาดไปวัดพร้อมหลาน เสียงระฆังวัดดังแว่วมา แสงแดดส่องลอดหลังคาไม้ไผ่ เธอหลับตาอธิษฐานในใจ ขอให้แม่สมได้รับบุญนี้ด้วยนะคะ ขอให้แม่อยู่สุขสบายบนฟ้า หลังทำบุญเสร็จ พระรูปหนึ่งเดินมาหาเธอ โยม อาหารที่โยมใส่บาตรวันนี้หอมมาก เหมือนมีแรงศรัทธาอยู่ในทุกคำที่ปรุง เธอยิ้มและตอบเบาๆ หนูทำตามสูตรของแม่สามีค่ะ แม่สอนให้ใส่ใจในทุกอย่างที่ทำ พระยิ้ม งั้นโยมก็มีครูที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วในใจ คำพูดนั้นทำให้เธอน้ำตาคลอ หัวใจอุ่นวาบเหมือนได้พบแม่อีกครั้ง เมื่อกลับถึงบ้าน เธอวางของลงบนโต๊ะไม้ เห็นจดหมายเก่าของยายสมในกรอบรูป ที่เธอใส่ไว้ตั้งแต่วันที่แม่จากไป กระดาษเริ่มเหลืองตามเวลา แต่ทุกตัวอักษรยังชัดเจน แม่รักลูกเสมอแม้ไม่มีวันได้พูดอีก เธอมองมันอยู่นาน ก่อนจะพูดเบาๆ แม่ขนูจะไม่ปล่อยให้บ้านนี้ขาดรอยยิ้มอีกเลย ตอนเย็น ฝนเริ่มตกพรำๆ เสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาสังกะสี เด็กน้อยนั่งวาดรูปอยู่ในห้อง เขาวาดรูปยายสมกำลังอุ้มไก่ไว้ในอ้อมแขน แม่ดูสิยายยิ้มอยู่ด้วยนะ เธอมองแล้วหัวเราะเบาๆ ใช่ลูกยายยิ้มให้เราทุกวันเลย ภาพนั้นถูกติดไว้บนผนังห้องนั่งเล่น ทุกครั้งที่เธอมอง เธอจะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีชีวิตมีความอบอุ่น วันหนึ่ง มีคนจากกรุงเทพกลับมาหมู่บ้าน เธอคือหลานของเพื่อนเก่ายายสม หญิงสาวคนนั้นเดินมาหา พี่คือสะใภ้ของยายสมใช่ไหมคะ เธอยิ้มใช่ค่ะแม่สมจากไปนานแล้ว หญิงสาวยื่นกล่องเล็กๆให้ ยายสมฝากไว้กับแม่ฉันบอกว่าให้มามอบให้วันหนึ่ง วันที่พี่เข้าใจหัวใจของคนแก่แล้วจริงๆ มือของเธอสั่นเมื่อเปิดกล่อง ข้างในมีกระดุมเงินสองเม็ด และกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่ง กระดุมนี้แม่เก็บไว้จากเสื้อของพ่อเจ้า ตอนนั้นแม่ไม่มีเงินซื้อใหม่ แต่แม่เก็บไว้เพราะมันคือสิ่งเดียวที่เตือนให้แม่ไม่ลืมความรัก ถ้าลูกได้มันวันหนึ่งแสดงว่าลูกรู้แล้วว่าความรักไม่ใช่สิ่งต้องการสิ่งตอบแทน เธออ่านจบ น้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆ มือกำกระดุมไว้แน่น แม่ หนูรู้แล้วหนูเข้าใจแล้วจริงๆ คืนนั้นเธอนำกระดุมเงินไปวางไว้ในกรอบเดียวกับจดหมาย ใต้กรอบนั้นเธอเขียนเพิ่มด้วยปากกาเล็กๆ ของจากแม่ผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เวลาผ่านไปอีกหลายปี บ้านหลังเล็กกลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน ใครผ่านมาก็มักจะได้กลิ่นต้มไก่หอมฟุ้งจากครัว เด็กๆมักวิ่งมารอบบ้าน หัวเราะและเล่นกันเสียงดัง เธอชอบนั่งมองภาพนั้นจากระเบียง พร้อมถ้วยชาร้อนในมือ หลานชายที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่ม เดินเข้ามานั่งข้างๆ แม่ ผมจะไปเรียนต่อในเมือง เธอยิ้ม ไปเถอะลูกแม่กับยายจะคอยดูอยู่ตรงนี้ เขาหัวเราะยายสมเหรอครับ ใช่ลูกยายอยู่ในใจเราเสมอ ก่อนออกจากบ้าน เขาเดินไปที่หิ้งรูปยายสม หยิบจดหมายเก่าออกมา ผมขอยืมไปนะครับยายผมอยากอ่านทุกครั้งที่คิดถึงบ้าน เธอมองลูกชายด้วยสายตาอบอุ่น รู้ว่าหัวใจของยายสมยังส่งต่ออยู่ในรุ่นหลานจริงๆ หลายเดือนต่อมา ในวันฝนตกหนัก เธอนั่งอยู่ในครัวคนเดียว แต่หัวใจไม่เหงาอีกต่อไป เธอมองหม้อต้มไก่ที่กำลังเดือด เสียงน้ำเดือดกลายเป็นเสียงเพลงแห่งความทรงจำ เธอพูดเบาๆกับตัวเอง แม่คะวันนี้หนูต้มไก่ใส่ขมิ้นอีกแล้วนะ เหมือนวันที่แม่ทำให้หนูกินครั้งแรก ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาในครัว เทียนเล่มเล็กที่วางบนหิ้งไหวเบาๆ เธอยิ้มทั้งน้ำตา แม่ยังอยู่กับหนูจริงๆใช่ไหม ราวกับคำตอบ เสียงระฆังลมดังขึ้นอีกครั้ง กรุ้งกริง กรุ้งกริง เธอมองขึ้นไปบนฟ้า เห็นสายรุ้งพาดผ่านหลังคา วันนั้นเธอรู้แน่ชัด ว่าความรักของยายสม ไม่ได้จางหายไปกับเวลา แต่มันกลายเป็นแสงอบอุ่น ที่โอบล้อมบ้านหลังนี้ไว้ตลอดไป ทุกครั้งที่กลิ่นขมิ้นลอยขึ้นในอากาศ ทุกเสียงหัวเราะของหลาน และทุกรอยยิ้มของคนในบ้าน เธอจะรู้เสมอว่า ยายสมยังอยู่ ในทุกคำพูด ในทุกหม้อแกง และในทุกหัวใจของคนที่เธอรัก เธอยกมือขึ้นไหว้รูปยายสม พูดเบาๆด้วยเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยความสุข แม่ หนูไม่กลัวความเหงาอีกต่อไปแล้ว เพราะแม่ไม่เคยจากไปเลยจริงๆ แสงเย็นสาดลงบนครัว หม้อแกงยังคงเดือดเบาๆ และกลิ่นขมิ้นยังอบอวลอยู่ทั่วบ้าน เหมือนความรักของแม่ ที่ไม่มีวันหมดอายุเลยตลอดกาล ลูกสะใภ้ยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน สายลมเย็นยามบ่ายพัดผ่าน กลิ่นต้มไก่ที่ยายสมทำยังลอยอยู่ในอากาศ แต่มันกลับไม่อร่อยเหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจของเธอหนักอึ้ง ทุกถ้อยคำในจดหมายวนซ้ำในหัว แม่ไม่มีเงินทองมีแต่หัวใจของคนแก่คนหนึ่ง น้ำตาไหลลงไม่หยุด เธอนั่งลงบนบันไดไม้หน้าบ้าน มองไปตามทางดินแดงที่ยายสมเดินจากไป ทางเส้นนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยเท้าที่ค่อยๆจาง แต่ในใจของเธอกลับเห็นภาพชัดเจน ภาพยายสมหิ้วตะกร้าไก่เดินอย่างช้าๆด้วยรอยยิ้ม คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ แสงไฟจากหลอดนีออนในครัวส่องลอดประตูเข้ามา เสียงหลานหายใจเบาๆอยู่ข้างๆ แต่ใจของเธอไม่สงบเลย เช้าตรู่วันต่อมา เธอตัดสินใจขับรถไปหมู่บ้านเก่าของยายสม หมอกบางคลุมทั่วถนน เสียงนกกางเขนร้องรับแสงแรกของวัน บ้านไม้ของยายสมอยู่ท้ายหมู่บ้าน หลังคาสังกะสีเก่า มีต้นมะม่วงใหญ่แผ่กิ่งให้ร่มเงา ไก่หลายตัวเดินอยู่รอบๆราวกับรอเจ้าของ เธอเดินเข้าไปอย่างช้าๆ กลิ่นข้าวต้มที่ไม่นิดๆลอยมาแต่จมูก ในครัวมีหม้อเก่าตั้งอยู่บนเตา และจดหมายอีกฉบับวางอยู่ข้างถ้วยน้ำชา เธอหยิบขึ้นมา ลายมือคุ้นเคยเหมือนเดิม ถ้าวันหนึ่งลูกอ่านจดหมายนี้ แสดงว่าแม่คงไปอยู่กับพ่อของลูกแล้ว แม่ไม่อยากให้ลูกโทษตัวเอง แค่จำไว้ว่าความรักของแม่ไม่ได้ต้องการคำขอบคุณ แค่เห็นลูกมีความสุขแม่ก็พอใจแล้ว น้ำตาเธอไหลพราก เธอทรุดลงนั่งบนพื้นไม้ เสียงสะอื้นดังแข่งกับเสียงไก่ขันในสวน เธอมองไปรอบบ้าน ทุกมุมเต็มไปด้วยสิ่งของที่ยายสมเก็บไว้อย่างระมัดระวัง เสื้อผ้าพับเรียบ รูปถ่ายลูกชายติดไว้บนฝาผนัง และภาพเธออุ้มหลานในวันคลอด ยายสมยิ้มกว้างในรูปนั้น เธอยื่นมือแตะรูปเบาๆ นิ้วสัมผัสฝุ่นที่เกาะอยู่ แต่ความอบอุ่นจากภาพเหมือนซึมเข้ามาในหัวใจ เธออยู่ที่นั่นจนถึงเย็น ช่วยคนในหมู่บ้านทำพิธีเล็กๆเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ยายสม เสียงพระสวดดังแผ่วๆ แสงเทียนไหวเบาในลมเย็น และเธอรู้สึกเหมือนยายสมยืนยิ้มอยู่ใกล้ๆ เมื่อกลับถึงบ้าน เธอเปิดตะกร้าไก่ที่ยายสมทิ้งไว้วันนั้น ในนั้นยังมีผ้าขาวอีกผืนหนึ่ง ห่อของเล็กๆไว้ เมื่อเธอแกะออกดู เป็นสร้อยทองเก่าพร้อมจี้พระเล็กๆ มีข้อความสั้นๆเขียนบนกระดาษ แม่ตั้งใจจะให้หลานไว้เป็นของขวัญวันครบเดือน แม่ไม่มีอะไรมีค่าไปกว่านี้แล้ว เธอร้องไห้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการตระหนักรู้ วันต่อมา เธอทำต้มไก่สูตรยายสม กลิ่นหอมลอยอบอวลทั่วบ้าน ลูกชายเดินออกมายิ้มและพูดว่า แม่กลิ่นหอมเหมือนของย่ามากเลย เธอยิ้มทั้งน้ำตา ใช้เจ้าลูกของย่านั่นแหละ เธอตักข้าวใส่ต้มไก่ในถ้วย วางจานพิเศษไว้ตรงมุมโต๊ะ ตรงที่ยายสมเคยนั่งในวันนั้น เธอหลับตา อธิษฐานในใจ แม่ ขอโทษนะและขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ลมอ่อนๆพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ม่านขยับเบาๆ เสียงไก่ขันดังมาจากหลังบ้าน เหมือนคำตอบรับอันอ่อนโยนจากใครบางคน หญิงสาวยิ้ม เธอมองหลานที่หัวเราะอยู่ในอ้อมแขน หัวใจเธออบอุ่น เต็มไปด้วยความเข้าใจในคำว่ารักอย่างแท้จริง เรื่องราวของยายสมจบลงที่ตรงนี้ แต่ความรักที่เธอทิ้งไว้ จะไม่จางหายไปตามกาลเวลา เพราะบางครั้ง สิ่งที่ดูไร้ค่าในสายตาเรา อาจเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในใจของคนอีกคนหนึ่งตลอดกาล